ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก T L by TSUYOI
ชาวสุรินทร์ประกาศเป็นแนวหน้าปกป้องตาเมือนธม รองผู้ว่าผู้นำชุมชนแห่บุกปรามเขมรถึงถิ่น ส่งสัญญาณเดือดทั้งจังหวัดสุรินทร์ค่ะ รองผู้ว่าบุกถึงถิ่น คุยทหารเขมร ออกตัวปกป้องปราสาทตาเมือนธม หนุนทหารไทยปกป้องชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ทางฝั่งทหารกัมพูชานะคะ พยายามที่จะนำประชาชนชาวเขมรขึ้นมาแสดงสัญลักษณ์ แสดงความเป็นเจ้าของบริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งยังไม่มีการปักปันเขตแดน และก็ถือว่าเป็นพื้นที่ร่วมมีกฎข้อห้ามชัดเจนค่ะว่าห้ามมีการแสดงสัญลักษณ์ชูธงชาติ หรือว่าทำสิ่งต่างๆที่มีผลกระทบต่อความเป็นเขตแดนโดยเด็ดขาด แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ากองทัพกัมพูชามักจะหูทวนลมไม่สนใจค่ะ ยังพาคนขึ้นมารำมาแสดงสัญลักษณ์อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งทหารไทยเนี่ยก็ต้องเข้าไปห้ามปรามจนเกิดการปะทะฝีปากกันบ่อยครั้ง แต่ถึงแม้ว่าจะมีการปะทะกันบ่อยค่ะ ทหารเขมรก็ไม่สะทกสะท้านใดๆ ก็ยังคงยั่วยุทำผิดกฎข้อบังคับอยู่เรื่อยๆ ทำให้ต้องมีการประชุมข้อตกลง จี บี ซี ว่าโดยการให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับไปสู่สันติภาพ มีความปลอดภัยแล้วก็มั่นคงทางชายแดนไทยกัมพูชา นั่นก็คือการสั่งถอยกำลังพลทั้งสองฝั่งออกจากพื้นที่พิพาทการปะทะ โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งทำให้เกิดเป็นกระแสรุนแรง เพราะว่าประชาชนไทยทั้งประเทศไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ แม้แต่ทหารที่อยู่ในพื้นที่เองก็คงปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่เดิมอย่างเต็มกำลังไม่มีลดน้อยแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวค่ะก็จะน่าจะสร้างความไม่พอใจอย่างมากนะคะ ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เพราะว่าได้แสดงออกอย่างชัดเจนค่ะว่าเป็นแนวหน้าปกป้องปราสาทตาเมือนธมไปพร้อมกับเหล่าทหารกล้าในพื้นที่ โดยเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกแปด ค่ะ ทางด้านของเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ก็มีรายงานว่าคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ไปเยี่ยมปราสาทตาเมือนธม พร้อมทั้งโพสต์ข้อความออกตัวปกป้องปราสาทตาเมือนธมอย่างชัดเจนว่าจังหวัดสุรินทร์ร่วมกิจกรรมพสบสุรินทร์สู่แนวหน้าปราสาทตาเมือนธม โดยการเยี่ยมเยียนทหารไทยในพื้นที่ครั้งนี้ได้มีรองผู้ว่าเป็นผู้นำทีมพบปะทหารไทย ไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังบุกไปพูดคุยกับทหารเขมรในเขตที่ทหารกัมพูชาขวางกำลังเอาไว้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการออกตัวชนที่ค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกแปด นะคะ ก็ยังมีกลุ่มของผู้นำชุมชน พาชาวบ้านแล้วก็นักเรียนในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นับร้อยคนค่ะ เข้ามาให้ขวัญและกำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม เรียกได้ว่าครั้งนี้ชาวสุรินทร์ไม่ทนจริงๆค่ะ เป็นการแสดงออกที่ค่อนข้างจะชัดเจน ว่าประชาชนในพื้นที่ทุกคนตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงประชาชน พร้อมที่จะปกป้องปราสาทตาเมือนธมอย่างสุดกำลังแน่นอน ทั้งนี้ในฐานะประชาชนไทยนะคะ อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดที่ สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตรา ห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ และผลประโยชน์ของประเทศชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ถือได้ว่าสิ่งที่ชาวสุรินทร์กำลังทำอยู่ในขณะนี้นะคะ ได้ทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบน่านับถือเป็นอย่างมากค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ